ไปซื้อ มึงคนดัง
เนี่ยตายสวยเนี่ย เอา
โอ้สวยจัง
ตีนี่
โอ้
เอา
ไม่ได้เราอย่างนี้นะ
เอาหัวมาได้เลย
ไม่ได้อย่างนี้
ศูนย์ศูนย์ โอ้เกมไวอีกแล้ว
เก็บไว้เลย
เอาพี่ เดี๋ยวไอ้แค่ เอาเย็น
โอ้ เดี๋ยว
เราก็พอใจแล้ว
ไปไงเดี๋ยว
ตัวตั้งนานแล้วพี่
โอ้เดี๋ยวเราบอกเลย
เอาเย็น สองศูนย์
แต่ธรรมดายังยากเลย
เอาเย็น
บอกเยอะ
หน่อย
โอ้เอาแล้วมันลงที่ไหนปากโคตรเลยนะ
เดี๋ยว ไปที มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
โอ้ใช่
เอาดิ
เฮ้ย
ว่า
ทำอะไรไม่ได้หรอกมันสามารถเป็นล็อกพ่อน่ะ
เอา
ทำไม่ได้
ไปมาเป็นไง โดนหลัง
ไอ้นักสบายใจแล้วบอกเลย มันโล่งแล้วทำอะไรก็ได้บอกเลย เมื่อกี้เลย
เฮ้ย พวกพวก
รู้จักต้องที่หายเงี้ย ไปไว้
ฟังพี่เหี่ยวจัดเลยเมื่อกี้ แต่จะต้องว่าจะต้องนิ่งจัด
เอาเดียว
โอ้โห
ตีไหน เอาบอกให้มาฝั่งนี้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยนับได้นับถูก
ยังไงเนี่ย
ห้าสาม
มา
ห้าสาม
เปิดเปิดไว้
เฮ้ย
เดี๋ยว ไปเลยไป เอาเลยเลยโอ้โห
เฮ้ย หกสาม
ไปต่อหน้าคุณเข้ามาพอดี สามลูกสามลูกเยอะ
ไหม เตะเนี่ย เปิดเปิด
เจ็ดสาม
เล่นตะกร้อไม่ยืนคุยกัน
นี่มาวางไว้
ไม่เลยนิ้ว
เออ วางไว้
แล้วว่าจะยกเลยต้องเปิดไหม
ตีเดียว น่ะมันก็ปตี
มันจะตียังไงหัว
สี่เจ็ด
นี่
แล้วก็แล้วก็
ขึ้นมาเฟสเลยพี่
แล้วก็ให้พี่เขา
บอดี้พี่กล้อง
อะไรวะสี่เจ็ด
เอาเฮ้ยจะต้อม
ห้าเจ็ดนี่เก๊กซะด้วยเสิร์ฟได้แล้ววะ หมดเลย
เอาเฮ้ย
แปดสี่
ไปอยู่มุมแล้วล่ะนิ้ว เอา
เก้าสี่
ขึ้นเร็ว นิ้ว
หัวหัวหัว โอ้แปลงแท้
ห้าเก้าตัวเอาน้อยเอาห้าเก้า
เอาอยู่พี่
จะเล็กจะเล็กนี่นี่
มาพี่สี่ลูกมา ห่างวะ ห่างวะพี่
มามามา
ศูนย์ห้าตัวเอาน้อยตัวโอ้
เรียบร้อย
โอ้โห
สิบเอ็ดห้า
ทำไมไม่ได้เกมเสิร์ฟเลย
อะไรของนิวเนี่ย
เสิร์ฟเสียเสิร์ฟห้าลูกนี่แหละ
สิบสองห้า
ไม่หมดเลย
หกสิบสองหกลูกก็ เสิร์ฟเอซ่า อย่าต้องนะ
สวยเลย
ไหนเนี่ย กูแม่งไม่ได้เล่นแพ้นะเนี่ย
สิบสามหก เจ็ดสิบสาม เฮ้ยตัว
มั่นใจแล้วเว้ย
วัดไปเลย วัดไปเลยเออ สิบสี่เจ็ด
ทำไม่ได้เราลองฝากแก้วให้ฟัง
เดี๋ยวน้องเต้
เอา
บอกเกมไวไอ้สัตว์
เดี๋ยวเราดูตัวลูกนึงสองลูกหนึ่งหมูหนึ่งกูไอ้เหี้ย
ตัวไว้ผมยืนเตะเท่กัน
นิ้วนับ
มาผิดตัว
ผมพิษพี่